เรามาตามล่าหาวัตถุดิบเพื่อไปทำปูไข่นึ่งนมสดกันครับไปครับ
ไปจ้า
ต้องถูมือเอ๊ไก่ป๊อปตลอด
โอ้โห
แกะทั้งเปลือก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซย
EP นี้นะคะเราพาทุกคนมาดูที่ที่เราชอบซื้ออาหารทะเลกันเลย
ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่บางแสน
ใช่ทุกคนชอบถามว่าซื้อวัตถุดิบที่ไหนที่เป็นเกี่ยวกับทะเลที่เราใช้ในทุกๆคลิปเนี่ยเดี๋ยวนี้พามาดู
เรามาตามล่าหาวัตถุดิบเพื่อไปทำปูไข่นึ่งนมสดกันครับไปครับ
ไปจ้า ตอนนี้นะคะเราได้ส่งตัวแทนดูแล้วคร่าวๆนี่คุณยายนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ซะเลยคือน้องเอนะคะมือชิมมือตามมือฉมังในเรื่องของอาหาร
ต้องถูมือเอ๊ไก่ป๊อปตลอด
ป๊อปกินอะไรป๊อป
เพราะอยากกินกุ้ง
ป๊อปอยากกินกุ้งเอ๊จะทำกุ้งเผา
อ่ะ อันนี้อะไรคะ
ลูกอมวันวันอมแบบเป็นเม็ดอะเขาอมวันวันเป็นเม็ดสีทองป่ะสีเงินป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคเอานี่อันนึง
พี่ลากินเป็นเหรอพี่ไอ้
ชอบมาก
ตัวใหญ่มาก
เอาหมดตัวนี้นะ
โอ้ขนาดนั้นใหญ่
วัดให้ดูกับมือนะ ใหญ่กว่ามืออีกนะ เนี่ยอันนี้มือผมนะ
โหเล็กกว่าเยอะเลย
ปูแบบนี้ไปเอ๊ มีหลายไซส์นะ
ไข่ได้ทุกตัวเลยเนี่ยไข่แบบนี้เลยค่ะ
โลนึงกี่ตัวจ๊ะ
อันนี้5ตัวค่ะแล้วก็นี้4ตัว4ตัวโลกว่า
ตายังขยับอยู่เลยนะ
โอ้ตายยังขยับอยู่เลยค่ะเป็นอยู่ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่กลางตลาดสี่แยกพอดีค่ะ
สี่แยกพอดีนะครับผม
เวลาเราดูปูดูยังไงว่าเป็นปูไข่นะคุณป้า
เราก็ดูให้มันตุงๆตรงนี้แล้วก็จะเฉพาะที่ว่าเราจะต้องสั่งเป็นปูไข่มาถ้าแน่นไม่แน่นเราก็จะดูงี้เดี๋ยวเราจะเจาะให้ดูก็ได้ยังไม่ตายค่ะ
อ๋อ โอ้
โอ้นี่ไง
ยน่ากินมาก
ขอดูหน่อยครับอ๋อ
อยากซื้อไปทำแบบ
อันนี้ไม่ได้เอาไข่เค็มหยอดลงไปใช่ไหมครับ
<laughs> มันยากไปค่ะปูสด
เอาไปนึ่งหนูจะไปทำความสะอาดยังไง
เอาไปใส่ช่องฟรีซ
ใส่ช่องฟรีซ
ให้มันน็อกให้เขาน็อกก่อน
อ่า
ถ้าไปล้างตอนเป็นๆมีสิทธิ์โดนหนีบได้
อ่า
ถ้าเขาน็อกปุ๊บเราก็จะมาล้างด้วยโซดาอะไรก็ได้ให้มันสะอาดหรือว่าน้ำเปล่าแล้วเราก็สามารถเราแกะกระดองเขาได้ที่ทำเป็นๆนี่โดนหนีบแน่นอน
อ่า โดนหนีบ
3 ตัวโลป่ะเมื่อกี้ประมาณ
3 ตัวโลพี่ ก็แต่โอเคอยู่ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งไข่เลย
อันนี้กุ้งหัวมันใช่ไหมจ๊ะที่มันเยอะๆ
นี่ วัตถุดิบแรก
ที่เวลาแบบนี้ที่เขาเอาไปย่างที่ผ่าตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ได้ปูหัวมันจัมโบ้เอ๊ะจะทำอะไร
เอาไปเผา
เอาไปรวมกับปูไข่นึ่งนมสดเลยในคลิปเราจะได้ดูแบบวิธีทำสองแบบ
คือถ้าเกิดเราเอากลับไปทำที่บ้านแล้วบ้านเราอยู่แถวเนี้ยก็ไม่ต้องน็อกแต่ถ้าเกิดบ้านเราอยู่ไกลพี่เขาแนะนำว่าให้น็อกไปเลยดีกว่ามันจะได้สดนะจากที่ของมันจะสด ได้แป๊บเดียวก็อาจจะสดได้นานขึ้น
ก็ถามคนขายคนขายเขาก็มีทริคของเขาเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
ออฟได้อะไรมา
ได้ของชอบปลาช่อนทะเลไปย่างหรือว่าไปทอดก็ได้มันจะออกเค็มๆกรอบๆพ่อชอบก็เลยซื้อไปฝากเขา
แล้ว อาหารทะเลนี่หนูกินอะไรได้บ้างคะ
ปลาทูค่ะ
อะไรอีกคะ แล้วก็มีปลาอะไรคะกุ้งเหรอ
นี่ปูม้าจิ๋วแล้วก็ปูแป้นอยากกินยำปูแป้นนะเออยากกินนั้นอยากกินนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณลุง
อันนี้
หอยพิมพ์หอยพิมพ์
หอยพิมพ์หอยพิมพ์สามรส
หอยอะไรเอ๊ะ
หอยพิมพ์พี่
นี่
ร้านหอยเสียบที่หัวหินนะเอ๊ะ
ใช่เลยแหละ
ใครยังไม่ได้ดูคลิปหัวหินนะครับตรงนี้เลย
กดตรงไหน
นี่ นี่ เดี๋ยวดูนะ ทีเด็ดหัวหินเลย
แพงครับผมไม่ใช่หอยคางใช่ไหม
หอยคางมันจะมีขนที่เหมือนขุยๆอ่ะสึกเอ็นะเอ๊ว่าหอยแครงมันดีกว่าเยอะ นี่สดเลยนะ
หมดเลย
สดมาก
แลบลิ้นนี่
มันยังไม่ตายเหรอ
เอาปะ ยังไม่ตาย
ไม่ตายเดี๋ยวกลับไปแล้ว
อัดลนได้เยอะไหมครับ
เอาตักเลย
หอยยังดิ้นอยู่เลย
นี่จ้าพอเราซื้อเสร็จแล้วก็แพ็คเลย
แล้วเราก็เอาเนี่ยที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ยกลับไปทำที่บ้านกันครับ
กล่องนี้140 บาทเอง
ทั้งกล่องอะนะรวมอาหารทะเลแล้วอะนะ
รวมแบบน้ำคงน้ำแข็งมันอัดแน่นมาก อู้ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านแล้วนะเมนูหลักของเราวันนี้นะคะก็จะเป็นปูไข่นึ่งนมสดเพราะฉะนั้นนี่เลยพระเอกนางเอกของเราบอกเลยว่าชอบมาก
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนดูตามกันไปกับเมนูของเรานะฮะปูไข่นึ่งนมสดนะครับแล้วก็กุ้งเผาฝีมือเอเขาเดี๋ยวเราดูครับ
อันนี้คือการเดี๋ยวเราจะมาน็อกน้ำเย็นกันนะก็คือสงสัยอย่าดราม่ากันนะปูก็ต้องเป็นอาหารของเราอยู่แล้วน็อกน้ำเย็นก่อนนะ
พี่น้องทำอะไรกันเนี่ย
แต่งกุ้งอยู่เราจะผ่ากุ้ง
ไอเอ อีกระเด็นเข้าปากเข้าคอไปหมดทำแบบนี้
แบะหัว
เออเนี่ยแบบนี้
แบบนี้แบบหัวแบบนี้นี่คือตัวอย่าง ที่ไม่ดี
โอ้โหครั้งแรกแล้วก็จะไม่ดีต่อไปด้วยดูทรงแล้วกู
เอานาทำไปเราไม่ใช่มืออาชีพถ้าเป็นมืออาชีพทำให้สวยแล้วค่อยโดนบทเพิ่งหัดแบบว่าแบะหัวครั้งแรกนะคะ
ตัวนี้น่าสวย
เฮ้ยจะวางผ่าผิดนะผ่านิ้วตัวเองเป็นกุ้งอะไม่เอานะโอ้โห
แน่
เอาหัวสวยไว้ก่อน
แน่
เอทำดีนะ เดี๋ยวเปิดรายการให้
ด้วยอะไรจ๊ะ
กินจังจอมแดกไงอย่างนี้เลยให้เอไปอยู่ในช่องแต่ว่าตอนนี้นะคะทางช่อง
เดี๋ยว
icebank diary นะคะเปิดรับสมัครนะคะตัดต่อนะคะใครที่รู้ตัวว่าตัดต่อสไตล์ vlog เก่งนะคะก็สมัครเข้ามานะคะแล้วก็รับสมัคร Creative นะคะ3ตำแหน่งเลยนะคะ1ไลฟ์สไตล์2ท่องเที่ยวนะคะ3นะคะเกี่ยวกับ Creative เมนูอาหารนะคะมาช่วยพวกเราคิดหน่อยมาช่วยพวกเรารังสรรค์และสร้างสรรค์หน่อย
อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ Motion Graphic นะครับใครที่รู้ตัวว่าถนัดเกี่ยวกับ Motion ใช้ Adobe เป็นนะครับสมัครกันเข้ามานะครับอยากมาเป็นทีมเดียวกันกับ iBank Diary นะครับยังไงก็ส่งมาที่อีเมลที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับส่งใบสมัครของคุณมานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดปูก่อนนะนี่ตั้งแต่ที่แม่ น็อกน้ำเย็นมาได้สัก20 นาทีแล้วเดี๋ยวจะมาเช็คดูซิว่าเขา สิ้นชีพยัง
นะครับ
ที่การแกะนะคะ
ต้องเอากระโปรงมันออกก่อน
ใช่
โอ้โหคุณยาย
นี่คือไข่ที่เอาไปดองกันเลยเนาะ
ส่วนตรงนี้มันจะแข็ง ไก่ช่วย
เฮ้ยคือแบบ
ตัดแต่งหน่อยนะตัดแต่งสักนิดนึงเอาตรงเนี้ย
เพื่อความสวยงามอ่ะยาย
ต้องเอาออก
นี่คือความพิถีพิถันนะแม่
ใช่
ถึงแม้เราจะกินเองเราก็ต้อง
ตัวพิถีพิถันด้วยเห็นไหมนี่ตัดแต่ง
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะป๊อปมาเอานี่แม่หน่อย
โชว์นิดนึงตัดแต่งโชว์นิดนึง
สีสวยมากเลย
ส่วนตอนนี้เรามาทำความสะอาดตัวนะเนี่ย อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าเหมือนกองความสกปรกอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ย
ฟองน้ำ ปอดอะไรอย่างเงี้ย
เอาออกเอาออกแล้วเราก็หาแปรงอ่อนๆมาทำความสะอาดของเขาสักหน่อย
หนึ่งตัว เรามีทั้งหมด6ตัวนะครับ
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
เราเห็นแม่ทำอ่ะนานมากแต่ฟ้ายังไม่มืดอ่ะเพราะทุกอย่างคือแบบใช้ขั้นตอนในการทำคือประณีตมาก
ให้สะอาดลูก
แล้วก็สะอาดแล้วก็จัดแต่งทรงเราก็รู้เลยว่าทุกร้านที่เขาขายให้ลูกค้าเขาก็ประณีตอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าร้านไหนขายราคาที่แบบเฮ้ยเราโอเคเรารับได้ก็ให้เขาไปเถอะเพราะว่าเขาต้องตกแต่งจัดล้างปูไข่ให้เราอ่ะเราเข้าใจแล้วก็วันนี้แหละ
อันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆสไตล์บ้านเรากันนะจ๊ะ
อันนี้
มีกระเทียม มีพริกขี้หนูสวน มีรากผักชี มีน้ำตาลผงนัว น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็เดี๋ยวผักชี
นั่งทำไมนั่งทำอะไรกันเนี่ยไม่ได้ไปตำ
ดู ดูมึงตำไงเขาชอบหรือเปลี่ยนให้เขาตำบ้างไหม
เผ็ดใช่ไหม
ใครกินไม่ได้แดกน้ำเอาอัน
เขาช่วย
ใครกินไม่ได้กินน้ำเปล่า
ปองมาดิ
แดดร้อนเหรอ
ลอง
คนละป้องเอ๊ะเห็นเปล่าอ่ะ กินเขียวนี่มีเลยนะ กินเขียวนี่มาเลยนะ
เขียวเต่าอะไร
ผู้สาวเขียวมึงให้กู
เฮ้ย
คนดูชอบแน่เลยคนดูชอบแน่เลย
ตายแล้ว เช็ดก่อน ใครอยากได้ฟันพี่โค้กเดี๋ยวมาเอาตรงนี้ไปนะครับ
แต่ต่อโค
น้ำปลามะนาว
อ่ะมา
เหนียวจริง
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอ่ะคนชอบบอกว่าแม่เอ๋ทำอร่อยทุกอย่างเลยต้องอร่อยทุกอย่างอยู่แล้วเพราะว่าถ้าไม่อร่อยเราไม่ปล่อยออกไปชิม
ใน
ได้ไหม
แหลมเค็มนิดนึงไหม
เติมน้ำตาลนิดนึง
เติมน้ำตาลนิดนึง
กินให้หมด
อร่อยแล้วทุกคน
หอมหอมไหมน้ำจิ้มหอมไหม
หอมครับ
หอมมาก
หอมไหม
มุกฟอร์มอ
มุกปอมอว่ะเว้น
นี่เหมือนค่ายลูกเสือเลยตั้งไฟเหมือนค่ายลูกเสือเลยเนี่ยนะ
มีคนถาม
ก่อ เป็นกองไฟเลย เขาไปไหนมาหายไปไหนมา
แคมป์ไหน
แคมป์ไปแคมปิ้งมา
แคมป์แบบตามพวกสุพรรณอะไรเงี้ย
นี่บ้านเราใกล้ๆเลย
อะไรอ่ะ
เนี่ยแคมป์ตรงกีบหมูเนี่ย แล้วก็มีตรงคลองสองอีกอันหนึ่งแคมป์ใหญ่ด้วย
อันนั้นแคมป์
ล่าสุดตรงคลองสองนี่เป็นคัตเตอร์ไปแล้ว
แต่นั้นแคมป์คนงาน
น้ำเดือดนะเราตั้งหลังจากที่เราตั้งน้ำ
แม่ใส่อันนี้มันไม่แตกหรอ
ให้น้ำเดือด นี่แล้วก็มาราดนมสดกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี
ไม่ใช่
่
ไม่ไหลออกมาเลย
มันจะแข็ง
หลังจากที่เราใส่นมไปแล้วปิดฝาไปแล้วนะคะก็ใช้การนึ่งเนี่ยประมาณ7นาทีถึง8นาทีแต่ว่าเดี๋ยวไอจะขอเป็น7ก่อนเพราะถ้าเราทำเกินไปเราเผื่อเราอยากได้เยอะมันแก้ไขไม่ได้ไงเราเอาไป7ก่อนเดี๋ยวขอตั้งเวลา
และวันนี้นะครับเมนูของเรานะฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างเป็นหอยแครง ปูไข่นึ่งนมสดแล้วก็กุ้งเผานะฮะ
อันนี้เป็นโต๊ะ station สำหรับย่างเลยนะคะ อันนี้เราได้มาจากงานฝีมือของลุงคนหนึ่ง
ยังไงฮะ มาอีกเซตหนึ่งนะฮะ นี่หอยกิโลครับเนี่ย
2 โลค่ะ
หอย 2 โล
หอยมา 2 โล คุณยายของเราเอาไงดีคะ
เหรอ ว่า อยู่พม่า
ทำไมอ่ะทำอยู่พม่า
นี่ไง
ไปใคร
ย่างกุ้งเฉย
เฮ้ย กุ้งสวยดีเนี่ย
รีบกลับมา
รีบกลับมาแกรีบกลับมา รีบกลับมานะ
โอเค หลังจากที่ผ่านไป 7-8 นาทีเราก็มาดูกัน
โอ้
นั่นแหละ
และนั่นแหละครับคุณผู้ชมคือ action ของเราพอแล้ว
บอกเลยว่าแต่ละเมนูนี่ก็ใช้วิธีทำค่อนข้างนานเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่รีรออะไรแล้วนะเริ่มเลยไปพี่ตันกินอะไรพี่ป๊อปพี่เอกินอะไร
ใส่เลยนะ
อ้าว
นี่นะคะเดี๋ยวพี่แอจะกินนี่โหขอกินกระดองเลยละกันไม่รอ
ไข่แน่นๆเลยเนี่ย เอ้าไปสิ
ของเพื่อน
นี่ฮะ แหวบ
แกะไม่ได้ไม่รู้
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยมาก
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเพิ่งโขกกันเมื่อกี้ มากันแบบ
ขออนุญาตนะคะ
เต็ม
น้ำจิ้มอ่ะ
ทำไม
ใส่น้ำจิ้มอีกนะ
แต่แล้วของแข็งซื้อหัวแก้ว
นี่นะครับ แหวบ กินแบบนี้ว่ะ
อร่อยเนอะ
ตัวเดียวคำเดียวอ่ะนะ
นี่ถ้าตัวใหญ่มันน่าจะเยอะ
ป๊อ ปโห ป๊อประวัง โหป๊อป ป๊อป
ไม่เป็นไรแบบนี้
ดูดิคนอื่นเนี่ยพี่กัปตันกินอะไรลูก
กุ้งครับ
อ๋อพี่เราชอบกินหัวกุ้งชอบกินกุ้ง
กุ้งกินหมดเลย
เอ๊ะกินอะไร
กินเปลือก
ตลกจังเลยอ่ะ
ไอ้คอยกินอะไรอะจ๊ะ
ไอ้โค้งน่าสงสารนะดูดิ
กินหอยแครงกับกะเพรา
ดูหอยที่ย่างมาเป็นไงโหต้องฉ่ำแน่เลย
อุ๊ย อุ๊ย โค้กอ่ะกินอาหารทะเลไม่ได้ใช่ป่ะ พี่ก็เห็นโค้กกินกะเพราเนื้อพี่ก็เลยเอาน้ำพริกแมงดามาให้อ่ะ
นะ
นะ
ก็ไม่เข้ากันอีก
ก็ไม่เข้าอยู่ดี
หอยแครงที่มันเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ
ยังไงฮะ
เพราะไม่คนไม่กินเลือดนะ
กิน มัน feel มันจะเหมือนไข่ตุ๋นปูดู
เพราะว่าเราใส่นมไปใช่ป่ะเอ๊ะนม
เอ้ไม่มีเลย ประเด็นคือเอ้ไม่มีเลย
ตอนอันนี้ดีมากเลยลูก
ขอดีๆก่อนน่ารักน่ารัก
ขอหน่อยขอหน่อยครับ
ขอแบบน่ารักนะ
เดี๋ยวน้ำตาลเราจะตก
ขอหน่อยครับเต้า
โอ้โห กีตาร์อะไรอ่ะ
ไอ้ป๊อป
อ๋อเป็นอะไร
โอ้นี่ขอคนรักเมียใหม่คนละอ่ะเธอกินปู
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง
เธอกินปู
กินอิ่มแล้วจ้า เราไม่หยุดกินหรอก
ไปแล้วนะพี่แบงค์
ไม่มีหมายถึงว่า
ไงจ๊ะ
ได้
เน้นๆครับ
โห
ปูหวานมากกุ้งหวาน
กุ้งหวานมากเลยครับผม
นี่ไม่ใช่ของใครนะของพี่ตันคนเดียวแล้วปะเนี่ย
โอ้โหก็รวมกันเลย
ใช่ใช่ของพี่จองคนเดียว
การกินอร่อย
ตอนของตาคนเดียวเลยเก่งที่สุดเลย
ยอมไปเลย
ก็ยอมไง
อร่อยไหม
อร่อยมากอ่ะ
ไอ้กรรไกรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมดีมากเลยหลังจากตัดเปลือกมาแล้วตรงนี้เอาไว้หนีบพวกแบบปูได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอดีอ่ะ
แบบ ในตัวเนี่ย
ตื่นแต้วอ่ะ
นี่ตื่นเต้นจริงปะเนี่ย
ตื่นจริงๆไม่รู้เมื่อกี้ใช้ตรงนี้ตัด
เอาใช้ตรงนี้ตัด
แข็งมากเลยว่ะไม่ออกเลยว่ะแข็งมากเลย
เอาเมื่อกี้แนะนำว่าอยู่เลย
หลังจากตัดเปลือกมาแล้วตรงนี้เอาไว้หนีบปูได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
แข็งมากเลยว่ะ โอ้ เข้านิ้ว
เนื้อหลุดแล้ว
เนื้อปู
เนื้อกูนี่แหละ
ดังเป๊ก แวว
ก็คือมันอร่อยมากกับตั้งใจแกะตั้งใจประคองของตัวเองดูเขาดิเขาเป็นไงอร่อยไหมหอยมึงอ่ะ
อันนี้นะป๊อปกินใช่ไหม อันนี้นะป๊อปกินใช่ไหม
ไม่เปิดสักอันเลย ติดแล้วมาแล้ว
โอ้ตั้งใจตัดนะ ขอกล้ามสวยๆให้งามๆให้ดูหน่อย
เนี่ยสวยที่สุดสวยที่สุดของเอแล้ว
เอ๊ะ
อุ้ย
กดก้า
โอ้ย ไม่เห็นมาเลย
ถ้าใครมีโอกาสนะแบงค์เนาะก็แวะไปตลาดที่เราไปกันอะที่ว่าตลาดพื้นบ้านตรงอ่างศิลาดีสะอาดเนาะจัดเรียงสวย
แนะนำให้ไป
แต่บอกไว้ก่อนนะเขาไม่ได้ขายที่พื้นบ้านจริงๆนะมันเป็นแค่ชื่อเฉยๆนะ
คนละพื้น ชาวบ้านมาถ่ายทางนั้น
อ๋อ อุ้ยพ่อแบงค์คนละครึ่งไหม
มาดิขอป้อนหน่อย
โอ้ยเขาเลิกใช้แล้วรอเดือนหน้านู่น
เฮ้ยไม่ใช่นั่น
นั่นมันคนละครึ่งของร้านมาชอบเนี่ยพอได้กินข้าวแล้วหัวเหอไวกันหมดอะพวกมึงอะ
เฮ้ย
โอ๊ย เก่งกลับมาแล้ว
หมดแล้ว
เก่งมาเก่งมาขอเก็บไปให้โอ้โหไม่เก่งกลับมา
สำหรับคลิปนี้นะครับไปกันถึงบางแสนนะครับมาจบกันที่โต๊ะที่บ้านเราตอนนี้ก็เรียบร้อยเรียกว่าหมดเกลี้ยงแล้ว
เกลี้ยง
อร่อยจริงๆดูดิดูฝั่งพี่กัปตันพี่ป๊อปดิ
นี่
โอ้
แล้วบอกว่าไม่
ไม่อ้วนหรอกเราไม่ได้กินข้าว
เอาก่อนเลย
ป๊อปป๊อปแล้วมากินแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายพร้อมกันไอ้ป๊อปบอก
เอาก่อนเลย เอาก่อนเลยนะเอาซะก่อนเลยแหละ
นี่เอาก่อนเพื่อนเลยกินทั้งหมดก่อนเพื่อนเลยคลิปนี้นะครับจบแล้วนะครับก็
นะเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบถูกใจแล้วก็กินครอบครัวใหญ่แบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง icebank diary ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลากินไม่ครบคนหรือว่าคนนู้นคนนี้หายไปไหนเนี่ยก็โปรดรับรู้ไว้ว่าพวกเขาไปทำงานกันนะคะ
สำหรับคลิปบางแสนของเรานะฮะวัตถุดิบที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่หมดนะฮะคุณคิดว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะครับ
เอาโค้กก่อนจบเดี๋ยวขอหนึ่งแหล่
เดิม
ไปทางแหล่แล้วเหรอ
เดิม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 
อ่ะ
ลาไปก่อนนะครับพี่น้องชาว
ลา
เด้อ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 
สวัสดีครับ
พี่น้องไอแบงค์ไดอารี่
เกินบทไป
เอาปิด
โอเคค่ะคลิปนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวขอตัวไปฝึกแลก่อน
ไปแหล่ซะแล้ว
แกะไม่ได้อ่ะ
แกะอะไรไม่ได้
หอย
กูก็แกะไม่ได้
หรือว่าจะรูดข้างล่างขึ้นมา
มันสนุก
อย่างเงี้ยเหรอ
มันได้
หนึ่งสองสาม
นับด้วยโอ้ย
เป็น
ไง
ใส่น้ำจิ้มหน่อย
มันมาก
ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยเหรอ
ใส่ไปว่า
ไข่ ไอ้ป๊อกเอ้ย
นี่หลังจากทานลูกอิ่มน้ำสำราญแม่ก็นั่งยิ้มกริ่มอยู่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนิลาคุณยายถ่ายคลิปอยู่ลูก
กระโดด
สุดแล้ว มือตัวเอง อร่อยค่ะทุกคนลองไปทำกันดูนะลองไปทำชิมกันดู อร่อยมาก
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย